สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาพบกันอีกครั้งกับวิดีโอ Top Trending Fighter Jet และในตอนนี้เราจะพาไปเจาะลึก Cessna A สามสิบเจ็ด B Dragonfly เครื่องบินโจมตีเบาที่แม้จะไม่ได้มีชื่อเสียงแบบซูเปอร์เจ็ตหน้าใหม่ แต่กลับมีประวัติความเป็นมาและความสามารถที่น่าสนใจไม่น้อยเลยครับ เริ่มต้นกันที่เบื้องต้นก่อนเลย A สามสิบเจ็ด B Dragonfly ถูกพัฒนาโดยบริษัท Cessna Aircraft Company จากเครื่องฝึกบิน T-37 วี ซึ่งเดิมทีเป็นเครื่องฝึกสองที่นั่งทั่วไป แล้วในช่วงสงครามเวียดนามสหรัฐอเมริกาต้องการเครื่องบินโจมตีแบบล่องบินต่ำ คอย Counter Insurgency ที่มีประสิทธิภาพประหยัดและง่ายต่อการดูแลรักษาจึงเกิดโครงการดัดแปลง T-37 ให้กลายเป็นเครื่องบินโจมตีเบา และผลลัพธ์ก็คือรุ่น A สามสิบเจ็ด เอ ก่อนจะพัฒนาเป็นรุ่น A สามสิบเจ็ด B ที่มีความสามารถสูงขึ้นครับ พอพูดถึง A สามสิบเจ็ด B เราต้องพูดถึงจุดเด่นหลายอย่างที่ทำให้มันโดดเด่นในยุคนั้น เครื่องยนต์สองเครื่องแบบเทอร์โบเจ็ตรุ่น จี อี เจ แปดห้า จี อี หนึ่งเจ็ด เอ ซึ่งให้แรงขับมากขึ้นเพื่อรองรับภารกิจจริงจัง รวมถึงความสามารถในการบรรทุกอาวุธและบินที่ระดับต่ำได้ดีขึ้นครับ มีชุดเกราะป้องกันให้กับนักบินและถังน้ำมันแบบ self-sealing กักเก็บน้ำมัน กันไฟ เพื่อความทนทานในภารกิจสนามรบซึ่งเป็นจุดที่เครื่องบินโจมตีเบาทั่วไปอาจไม่มีครับ จุดแขวนอาวุธ Hard Point จำนวนมากบวกกับความเร็วที่ไม่ได้สูงแบบเครื่องบินรบพรีเมียม แต่ช้าลง ได้ทำให้เหมาะกับการโจมตีสนับสนุนภาคพื้นดิน Close Air Support ได้อย่างแม่นยำมากขึ้นครับ พอเอามาถึงประวัติการใช้งานนะครับ A สามสิบเจ็ด B ได้ถูกใช้งานอย่างมากในสงครามเวียดนาม โดยรุ่น A สามสิบเจ็ด เอ เริ่มใช้งานในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด และ A สามสิบเจ็ด B ตามมาไม่นานเพื่อปรับปรุงจากรุ่นก่อนซึ่งการใช้งานในสนามรบยุคนั้นค่อนข้างโดดเด่นครับ แม้เครื่องจะไม่ได้บินเร็วเหนือเสียง ไม่ได้มีขีดความสามารถเหมือนเครื่องรบหัวแถว แต่จุดแข็งคือ ความเรียบง่าย และเหมาะกับภารกิจเฉพาะ เช่นสนับสนุนกองกำลังภาคพื้นดินหรือภารกิจโจมตีที่ต้องการเครื่องที่โค้งตัวต่ำและออกแบบมาสำหรับพื้นที่ปฏิบัติการจริงครับ นอกจากนี้มีเรื่องที่น่าสังเกตมากคือในบทความหนึ่งบอกว่า ในภารกิจบางครั้ง A สามสิบเจ็ด สามารถบินพาหนะเดียวเครื่องเดียว Single Engine เพื่อประหยัดเชื้อเพลิงและเพิ่มเวลาบิน ซึ่งเป็นจุดที่ไม่ค่อยพบในเครื่องบินรบแบบอื่นครับ จุดเด่นสำหรับแฟนเครื่องบิน ความสามารถ ช้าลง เพื่อโจมตีอย่างแม่นยำ เครื่องบินรบความเร็วสูงอาจผ่านเป้าหมายเร็วเกินไป ทำให้ความแม่นยำลดลงแต่ A สามสิบเจ็ด B สามารถบินที่ความเร็วต่ำได้มากพอสำหรับโจมตีแบบใกล้ชิดได้ดีขึ้นครับ ง่ายต่อการบำรุงรักษา มีผลสำรวจบอกว่า A สามสิบเจ็ด ต้องใช้เวลาบำรุงรักษาน้อยกว่าหลายๆ เครื่องบินรบใหญ่ในยุคนั้นทำให้มีความนิยมในประเทศกำลังพัฒนา ใช้งานในหลายประเทศ หลังสหรัฐอเมริกาเลิกใช้งาน A สามสิบเจ็ด บี แล้วยังถูกส่งต่อไปใช้ในประเทศละตินอเมริกา เช่นโคลอมเบีย เอลซัลวาดอร์ เป็นต้นทำให้สืบทอดอายุนานกว่าที่หลายคนคิดครับ จุดอ่อน and ข้อจำกัด อย่างไรก็ดี A สามสิบเจ็ด บี ก็มีข้อจำกัดที่น่าสังเกตครับ เช่น ระยะทำการไม่มาก เนื่องจากเครื่องมีขนาดเล็กและถูกออกแบบให้บินในภารกิจคอยโดยเฉพาะระยะทำการจึงจำกัดกว่าสายโจมตีหนักหรือเครื่องขับไล่แบบเต็มตัวครับ ความเร็วและระดับบินสูงไม่เทียบเครื่องรบชั้นนำ เมื่อเจอสภาพภัยคุกคามทางอากาศหรือขีปนาวุธพื้นอากาศ เครื่องบินที่บินช้าหรือบินต่ำอาจถูกโจมตีได้ง่ายกว่า เครื่องบินขับไล่หรือโจมตีหนักครับ ใช้งานเฉพาะภารกิจ เน้นภารกิจสนับสนุนภาคพื้นดินเป็นหลัก ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อการลุยแบบน่านฟ้าหนักๆ หรือเผชิญหน้าแบบเครื่องรบเต็มตัว ทำไมถึง Top Trending คุณอาจสงสัยว่าทำไมเราถึงเลือก A สามสิบเจ็ด บี มาอยู่ในรายการ Top Trending Fighter Jet คำตอบคือถึงแม้จะไม่ใช่เครื่องบินที่มีข่าวหรือเทคโนโลยีล้ำสมัยที่สุด แต่ A สามสิบเจ็ด บี ได้เล่นบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์การบินทหาร มีเรื่องราวเฉพาะตัวและเป็นเครื่องบินที่มีชีวิตอยู่ในหลายกองทัพทั่วโลกซึ่งทำให้มันมีความน่าสนใจทั้งในมุมของประวัติศาสตร์และการใช้งานที่ยาวนานครับ สรุป สรุปสั้นๆ คือ A สามสิบเจ็ด บี Dragonfly เป็นเครื่องบินโจมตีเบาที่เกิดจากแนวคิดปฏิบัติการจริง เลือกใช้งานภารกิจสนับสนุนภาคพื้นดิน มีการออกแบบให้เรียบง่ายแต่มีประสิทธิภาพในสนามรบ เผชิญกับข้อจำกัดแต่ก็มีข้อได้เปรียบที่ชัดเจนหากคุณสนใจเครื่องบินที่ไม่ดังแบบเครื่องรบหรูๆแต่มีเรื่องเล่าและประวัตินี่คือหนึ่งตัวเลือกที่น่าเก็บไว้ครับ